สวัสดีค่ะ แม่อุ้มสอนทำคลิปด้วยมือถือนะคะ คลิปนี้ค่ะ อุ้มจะมาแนะนำวิธีการเชิญนักเรียนนะคะ เข้าชั้นเรียนเข้าเรียนในรายวิชาที่เราทำการสร้างไว้ใน Google Classroom นะคะทำการเชิญนักเรียนนะคะ หรือว่าคุณครูท่านอื่นนะคะ เข้าไปเยี่ยมชมรายวิชาเรียนของเรานะคะ ง่ายๆด้วยมือถือค่ะ เหมือนเดิมเลยค่ะ ท่านใดที่ยังไม่มี Google Classroom ก็ไปดาวน์โหลดเลยนะคะ เป็นแบบนี้ค่ะ แตะเข้าไปที่ Classroom เลยค่ะ เมื่อเปิดเข้ามาที่ Google Classroom แล้วนะคะ ก็อย่าลืมเข้าไปเช็คที่ตรงนี้ค่ะ ขีดสามขีดฝั่งมุมซ้ายมือของเรานะคะ เพื่อเช็คว่าเราได้ล็อกอินเป็นอีเมลนะคะ ที่เราสร้างรายวิชาเรียนไว้ไหมนะคะ อันนี้อุ้มก็ลงชื่อเป็นอีเมลนี้นะคะ ก็สร้างรายวิชานี้ไว้เนาะสามรายวิชา คราวนี้เราจะไปดึงนักเรียนเข้ามายังไงนะคะ เราก็เลือกไปที่รายวิชาที่เราต้องการดึงนักเรียนเข้ามานะคะ อันนี้อุ้มก็ยกตัวอย่างเป็นรายวิชาแรกนะคะ Google Classroom ด้วยมือถือ อุ้มก็แตะเข้าไปที่รายวิชานี้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ สังเกตด้านล่างค่ะ จะมีคำว่าผู้คนอยู่นะคะ ด้านล่างมุมขวานะคะคำว่าผู้คนค่ะ แตะไปคำว่าผู้คนค่ะ อ่า เห็นไหมคะ มันจะมีคำว่าครูนะคะ จะมีคำว่าครูกับนักเรียนนะคะ อันนี้เราต้องการดึงนักเรียนใช่ไหมคะ เราก็แตะที่รูปบวกค่ะ นี่ค่ะ รูปคนรูปบวกนี้ค่ะ แตะเลยค่ะบวก จากนั้นเราก็พิมพ์ชื่ออีเมลของนักเรียนที่เราจะเชิญเข้าไปในห้องเรียนนะคะ อย่างเช่นอันนี้ อุ้มก็จะเชิญเป็นอุ้มอมรรัตน์อันนี้แล้วกันนะ Gmail นะคะ หรือว่าเราจะทำการเชิญ Hotmail ก็ได้นะคะ เมื่อกี้เป็น Gmail แล้วเนาะ เราสามารถพิมพ์ชื่อหนึ่งชื่อ แล้วก็กดเชิญตรงนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าจะพิมพ์ต่อกันตรงนี้หลายๆชื่อหลายๆเมล แล้วก็เชิญทีเดียวก็ได้ค่ะ อันนี้อุ้ม อันนี้อุ้มก็จะเชิญเป็น Hotmail เนาะ ลองดู A P U M นี่นะคะ อันนี้เป็น Hotmail นะ อ่ะ เมื่อได้สองคนแล้ว อุ้มก็กดคำว่าเชิญ แตะเชิญมุมขวานะคะ แตะเลย โอเค เห็นไหมคะ ตอนนี้เราก็เชิญนักเรียนทั้งสองคนเข้ามาในรายวิชานี้เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวอุ้มเชิญอีกคนนึงเนาะ เดี๋ยวนะ จะได้เข้าไปเช็คได้ง่ายนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะ เราไม่สามารถเชิญที่เป็นแอดนามสกุลของโรงเรียนได้นะคะเนี่ยค่ะ เดี๋ยวอุ้มจะยกตัวอย่างให้ดูนะคะ ก็คืออันนี้อุ้มใช้ Gmail สร้างนะคะ แต่ว่าอุ้มจะเชิญเป็นอีเมลของวิทยาลัยอย่างเงี้ย เข้าไปอย่างเงี้ย มันแอดสยามเทคโนใช่ไหม มันเชิญมันจะกดเชิญเข้าไม่ได้นะคะเนี่ยค่ะ พอตึ๊ก แล้วก็กดคำว่าเชิญปุ๊บ นะคะไม่สามารถเชิญนักเรียนได้เพราะว่ามันเป็น แอทสยามเทคโนเป็นแบบเฉพาะนะคะ เฉพาะเจาะจงของสถาบันนะคะ ไม่ได้นะคะ เราก็จะต้องถ้าเราใช้ Gmail ในการสร้างห้องเรียนนะคะ Google Classroom นะคะ เราก็จะต้องเชิญด้วย Gmail นะคะ หรือว่า Hotmail นะคะ เดี๋ยวอุ้มทำตัวอย่างอีกเชิญนักเรียนอีกคนหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะ ได้แสดงให้ดูเนาะว่าเวลาส่งคำเชิญเข้าไปที่อีเมลเป็นยังไงนะคะ ผมก็กรอกอีเมลเหมือนเดิมเลยค่ะ กรอกอีเมลนักเรียนค่ะ อ่ะมาแล้วนะคะ ก็แตะที่ผู้รับค่ะ จากนั้นกด เชิญค่ะ รอสักครู่เหมือนเดิมค่ะ อ่า เห็นไหมคะ ตอนนี้นักเรียนเรามีสามคนแล้วนะคะ จากนั้นนะคะก็ให้นักเรียนนะคะเข้าไปเช็คอีเมลของตนเองนะคะ เพื่อตอบรับการเชิญเข้าห้องเรียนนะคะ ของคุณครูนะคะ อ่ะ ก็ไปเข้าไปที่อีเมลค่ะ อ่า อีเมลนี้นะคะ อุ้มเชิญเมื่อสักครู่นี้นะคะ นี่ค่ะ แม่อุ้มสอนทำคลิปด้วยมือถือ ส่งคำเชิญให้เข้าร่วมชั้นเรียน แล้วก็แตะเข้าไป นี่ค่ะ เขาก็จะส่งคำเชิญมาที่อีเมลแบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ สวัสดี แม่อุ้ม สอนทำคลิปด้วยมือถือ เชิญคุณเข้าร่วมชั้นเรียน นี่ค่ะ รายวิชา Google Classroom ด้วยมือถือ บายแม่อุ้มสอนทำคลิปด้วยมือถือก็ จากนั้นก็ให้นักเรียนนะคะ กดคำว่าเข้าร่วมได้เลยค่ะ นี่ แตะคำว่าเข้าร่วมค่ะ แตะเลย เราก็เลือก Google Classroom ค่ะ ก็เลือกเป็นเฉพาะครั้งนี้นะคะ เราก็เลือกบัญชีเมื่อกี้นะคะ ที่เราทำการเชิญนะก็คือบัญชีของนักเรียนใช่ไหมก็คือบัญชีนี้นะคะ จากนั้นกดคำว่าตกลงค่ะ ค่ะ อันนี้ก็คือหน้าจอของเด็กนักเรียนที่เข้ามานะคะ ก็คือหน้าจอของเด็กนักเรียนที่เข้ามา คราวนี้เราอยากจะกลับ ไปดูหน้าจอของเราบ้างเป็นยังไงนะคะ เราก็กลับไปที่นี่เหมือนเดิมค่ะ ขีดสามขีดค่ะ แตะที่ขีดสามขีดเหมือนเดิม แล้วก็กลับไปที่อีเมลของเรานะคะ ที่เราต้องการเข้าไปนะคะ ก็คืออีเมลนี้เนาะ เป็นคุณของคุณครูก็แตะเข้าไปนะคะ จากนั้นเมื่อกี้เราดึงนักเรียนเข้ามาแล้วหนึ่งคนใช่ไหมคะ เห็นไหมคะว่าตรงนี้ค่ะ ก็จะมีจำนวนนักเรียนเพิ่มเข้ามาแล้วหนึ่งคนนะคะ แตะเข้าไปดูก็ได้ค่ะนะตอนแรกมันเป็นศูนย์คนนะคะ ตอนนี้เพิ่มเป็นหนึ่งคนแล้วนะคะ โอเค จากนั้นลองแตะเข้าไปดูค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็แตะคำว่า แตะตรงผู้คนตรงด้านล่างนะคะ มุมขวามือแตะเข้าไปเลยค่ะ อ่า เห็นไหมคะ ก็จะเห็นนักเรียนนะคะ เข้ามาแล้วหนึ่งคน ส่วนสองคนยังไม่เข้ามาค่ะ ก็เรียบร้อยค่ะสำหรับการเชิญนักเรียนนะคะ เข้าชั้นเรียนใน Google Classroom นะคะ ด้วยมือถือนะคะ ส่วนสำหรับการเชิญคุณครูนะคะ ก็เหมือนกันกับการเชิญนักเรียนเลยค่ะ ก็แตะเข้าไปที่รูปคนที่มีรูปสัญลักษณ์บวกเหมือนกันทำเหมือนกันเลยนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันคลิปหน้าสำหรับการใช้งาน Google Classroom ด้วยมือถือกันค่ะ สวัสดีค่ะ